สวัสดีค่ะทุกคน เอจากช่องจ๊ะเอ๋ที่รักนะคะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาแยกขวดแก้วเพื่อที่จะนำไปขายกับร้านขายของเก่ากันนะคะ มาดูกันว่าขวดแก้วของเราเนี่ยมันมีต้องแยกกี่อย่าง และถ้าจะเพิ่มมูลค่าของมันเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนรับชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เอด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่าโดยปกติทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนะคะ ก็คือขวดแก้วอ่ะจะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีขาวเนาะ ทีเนี้ยเวลาเราจะเอาไปแยก เอ้ย เวลาเราจะแยกเอาไปขายเนี่ย ก็คือเราต้องคัดสีขาวก็ให้อยู่ในถุงสีขาว สีแดงก็ไว้ในถุงสีแดง สีเขียวก็ไว้ในถุงสีเขียวค่ะ เพราะว่าที่ร้านเขาจะรับซื้ออย่างนี้ แล้วก็สีเขียวจะมีราคาที่ต่ำกว่าเพื่อนด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะมาเพิ่มมูลค่าขวดแก้วพวกนี้นะคะ มันมีวิธีการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ไป นี่ ดูอันแรกเลย อันนี้คือขวดเขียวนะ อันขวดแก้วที่มันเป็นสีเขียวอะ่ะ นี่ที่แยกไว้แล้ว อันนี้เป็นขวดเบียร์ช้างนะ แต่ว่าโลโก้เขาไม่มี เราเอาใส่ลังไม่ได้นะ ทุกวันนี้เขาไม่รับซื้อนะ ต้องเป็นอันที่มีโลโก้เท่านั้น นี่ ต้องมีโลโก้อย่างนี้ แต่เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะ ตรงคอก็ต้องมีโลโก้เหลืออย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คอขวดมันแตก ก็เลยแยกเป็นขวดแก้วเขียวเลยนะคะ ส่วนอันไหนที่ยังไม่แตกนะ เราก็แยกมาใส่ลัง ถ้าเราเอามาใส่ลังเนี่ย สิบสองขวด ก็จะได้ลังละทุกวันนี้ที่ที่แถวที่เอาไปขายนะ ได้ลังละสิบสองบาทนะคะ แถวอื่นไม่แน่ใจนะคะ แต่ราคาอาจจะไม่แตกต่างกันมากนะคะ อาจจะสิบสามบาท สิบห้าบาท หรือต่ำกว่านั้นนะคะ แล้วก็มีขวดอะไรอีกอะเนี่ย พวกขวดอย่างเงี้ย ก็แยกเป็นขวดแตกเขียวได้เลย แล้วก็ นี่ อันนี้คือหงทอง อันนี้ก็เอาใส่ลังก็ได้ลังละสิบห้าบาท ขวดแบน ขวดแบนได้ลังละแปดบาทนะแถวนี้ ที่อื่นไม่ทราบราคานะคะ ให้เพื่อนๆลองสำรวจดู แต่มันก็เพิ่มมูลค่าดีกว่า ช่างเป็นขวดแก้วเนาะ อันนี้คือขวดน้ำปลา ขวดน้ำปลา พวกขวดน้ำปลาที่เป็นคอยาวๆอะไรอย่างเงี้ย หรือก็หรือไม่ก็ขวดเหล้าสีบางอย่างอะที่มันไม่ใช่ขวดหงทองเนี่ยก็ใส่รวมกันได้เลยนะคะ เพราะว่า เอาใส่ลังได้เหมือนกัน ได้ลังละสิบบาทนะ เมื่อก่อนได้ลังแพงกว่านี้นะ แต่ทุกวันนี้ลดแล้ว แล้วก็พวกขวดลีโอ พวกเหล้าขาวอะไรอย่างเงี้ย ใส่เพิ่มมูลค่าได้เลย ลีโอก็สิบสองบาท เหล้าขาวก็สิบสองเหมือนกัน ขาวเล็ก อันลังละยี่สิบสี่ใบ เอ้ย สิบสี่ ยี่สิบสี่ขวดอะ อันนี้ก็ได้ลังละยี่สิบเอ็ดนะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการเพิ่มมูลค่าของขวดแก้วนะ โดยปกติแล้วอ่ะ เราจะ แยกแล้วเอาไปขายกันเฉยๆใช่ไหม แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง คือการนำฝา นำฝาของมันมาแยกขาย ฝาต้องเป็นฝาอย่างนี้นะ เนี่ยข้างในให้มันเป็น ให้มันเป็นโฟมแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอานะคะ มันแกะไม่ได้ โดยปกติแล้วอ่ะ พวกฝาแบบนี้จะอยู่ในขวด ในขวดแก้วแดงนะ ขวดแก้วขาวไม่ ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยเจอ แล้วก็พวกเหล้าสีอ่ะ เหล้าสีที่มันเป็นแบบฝาสีดำ ฝาสีทองอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะ ก็ได้หมดเลย เราก็มาทำการ แกะเอาตัวข้างในมันออกนะ เราจะเอาไปขายแค่ แค่ตัวมัน โฟมเราไม่เอา ถ้ามันติดกันอย่างนี้ก็ ทำอย่างนี้ นี่มันก็ออก อันนี้คือแกะ แกะเอาโฟมออก เดี๋ยว จะสาธิตใหม่นะ อันนี้เป็นโฟมอย่างนี้ เราก็ใช้กรรไกร กรรไกรที่มันเป็นปลายแหลมอย่างนี้นะ งัดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา ง่ายมาก เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ เนี่ยง่ายมากไวมากเลยนะทุกคน แนะนำอย่างหนึ่งคือเวลาที่แกะเนี่ยต้องใส่ถุงมือด้วยนะ ไม่งั้นมือจะช้ำ จากการจับกรรไกรนานๆ เนี่ยฝาอย่างนี้ก็ได้นะ ฝายี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย อย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็แกะเอาข้างในออก เนี่ยแค่นี้แหละ คือโดยปกติแล้วอะถ้าเราแยกเอาไปขายรวมกับพวกขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะได้กิโลละบาทห้าสิบนะ แต่ถ้าเพื่อนๆแยกอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล้องไม่นิ่งเลย อ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆแยกออกนะ ไอ้พวกฝาเนี่ย ที่ที่แกะเสร็จแล้วอะ นี่ แกะไปแล้วสวยมากเลย พวกฝาเนี้ย จะตกอยู่กิโลกรัมละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทนะ อัปเดตล่าสุดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มัน อันนี้คือราคาร้านที่ขายนะ อยู่แถวบุรีรัมย์ แต่ร้านอื่นก็ เพื่อนๆก็ลองไปสำรวจราคาดูก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับขวดแก้วของเรานะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการแยกขวดแก้วและเพิ่มมูลค่าของที่ของในที่มีในขวดแก้วเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เอด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ